รถจิ๊บวิลลี่สีดำคันใหม่เอี่ยมอ่อง หมายเลขทะเบียนยังใช้ป้ายแดง หมวดอักษรกอไก่ 0958 มองเห็นอย่างชัดเจน ขับควบออกจากเส้นทางสายบ้านค่าย มุ่งหน้าไปสู่เขตอำเภอปลวกแดง ในพื้นที่ของจังหวัดระยอง ดวงตะวันบ่ายคล้อย น้อยแสงลงไปมากแล้ว รถจิ๊บวิลลี่คันนั้นหักเลี้ยวลงสู่ถนนลูกรัง สายมัดข้าวต้มคลองน้ำแดง ลมเย็นพัดเอาฝุ่นลูกรังคลุ้งตลบ จนแทบจะมองไม่เห็นตัวรถที่กำลังแล่นเป็นลำยาว โดดจรวดอวกาศพุ่งออกจากแท่น ชายฉกรรจ์4คนซึ่งนั่งอยู่ในรถคันนั้น บอกยี่ห้อได้ทันทีว่า ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายของบ้านเมือง พวกเขาจะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในพื้นที่อย่างไม่มีข้อกังขา เพราะนอกจากการแต่งกายบอกลักษณะบารมีแล้ว ภายในรถจี๊ปยังมีอาวุธปืนนานาชนิด ผิดแผกไปจากชาวบ้านธรรมดา ชาย2คนนั่งคู่กันด้านหน้ากับคนขับ ส่วนอีก2คนนั่งเป็นการ์ดอารักขาอยู่ทางด้านหลัง สายตาสอดส่ายส่องรอบข้างทางตลอดเวลา นอกจากป่าอ้อยและไร่มันสำปะหลัง ระยองยังมีสวนไม้อย่างอื่นปะปนอยู่ในไร่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไร่สวนยาง สวนทุเรียน แม้กระทั่งสับปะรดที่มีอยู่ประปราย เลยเนินนั้นไปอีกหน่อย ก็เข้าเขตปลวกแดงแล้วหนุ่มฉกรรจ์คนทำหน้าที่ขับรถพูดขึ้น ทำลายบรรยากาศความเงียบสงบในขณะนั้น กำนันคิดว่าจะทำยังไงกับเรื่องคนงาน คนนั่งข้างเอ่ยเป็นคำถามกับคนขับ ซึ่งเขาใช้สรรพนามเรียกว่ากำนัน ไม่มีปัญหาหรอกติน เราเพิ่มค่าแรงให้พวกเขาเร่งงานเข้า แหม ไม่ได้ไปดูสวนยางเสียนาน ไอ้พวกคลองน้ำแดงมันคงบ่นถึงแย่เลย ใช่แล้ว หนุ่มฉกรรจ์ คนขับรถจิ๊บวิลลี่คันใหม่เอี่ยมนั้น เขาคือกำนันแต้ม หรือนายอนุสิทธิ์ กำนันหนุ่มคนจริงวัย 33 ปี แห่งตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เมืองกะปิดีนั่นเอง นอกจากกำนันแต้ม คนดังผู้ยิ่งใหญ่แห่งตำบลหนองบัวบ้านค่ายแล้ว คนที่ชื่อติน หรือนายฉลวย เพื่อนสีวัย 30 ปีเศษ ซึ่งนั่งคู่อยู่ด้านหน้า ส่วนหนุ่มฉกรรจ์วัยไล่เลี่ยกันอีก2หน่อ นั่งท้ายสะพายปืนยาว นั่งแอ่นวางมาดอยู่ทางด้านหลัง คือบอดี้การ์ดประจำตัว ซึ่งมีนามว่าในเรื่อง อายุ 27 ปี และนั่งถัดไปก็คือนายพิรม หรือโรม อายุ 21 ปี ซึ่งกำลังฉกรรจ์แข็งแรงห้าวหาญ ลดชะลอความเร็วลง เมื่อข้างทางเป็นเนินชัน เสียงเครื่องยนต์เบาลง เพราะถูกสับเปลี่ยนเกียร์ต่ำ บริเวณรอบสองข้างทาง ซึ่งเป็นป่าหญ้าคาสูงท่วมหัว ถูกลมพัดเอาฝุ่นลูกรังจนแดงร่านจับเคลอะแต่เบื้องหน้าเนิน ป่าหญ้าข้างทางไหวเป็นแนว เนื่องจากถูกคนแหวก มันออกมายืนจังก้าพร้อมกับปืนยิงเร็วในมือ ชูหราขึ้นประทับไหล่ โกลงไกถูกกด แล้วมัจจุราชแห่งความตาย ก็คำรามลั่นสนั่นป่า เปรี้ยง ห่าฝนลูกเหล็กพุ่งไปยังรถจี๊ปเป็นจุดหมายเดียวกันเฮ้ยระวังกำนันเราพลาดท่ามันแล้ว เสียงตะโกนขึ้นเหมือนหนึ่งจะร้องเตือนกำนันแต้มซึ่งถือพวงมาลัยรถควบคุมเครื่องให้รู้ตัวแต่สัญชาตญาณของคนไม่ต้องเตือนมันก็ให้คำตอบของตัวเองได้โดยไม่ต้องรีรอ เมื่อเหตุการณ์ร้ายมันชี้ชัดว่า ขณะนั้นกำลังเกิดอะไรขึ้นกำนันแต้มปลดเกียร์รถเพื่อถอยกลับแต่กระสุนจากปืนสงครามที่ระรัวเข้ามาที่เย็บทำให้หน้ากระจกแหลกละเอียด กระสุนแต่ละนัดที่เจาะเข้าหารถจี๊ปวิลลี่ของกำนันแต้มหมายถล่มทลายไม่ให้มีชีวิตรอดแม้แต่คนเดียวกำนันแต้มกับตินเพื่อนคู่หูที่นั่งสนทนากันอยู่เบื้องหน้า ถูกห่ากระสุนสังหารถล่มยับพบหน้านิ่งกับพวงมาลัยรถของเหลวสีแดงอาบร่างพรุนไปทั้งตัว ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่บอดี้การ์ดทั้งสอง ที่อยู่ทางด้านหลังนั่นคือเรืองกับร่มกระโดดลงมาจากรถพร้อมๆกัน รถค่อยๆถลายถอยหลังไปอย่างช้าๆ เปรี้ยงเฮ้ยไอ้เรืองเอ็งจะหนีไปไหนสู้มันสิวะ นายพิรมคำรามขึ้นเรียกร้องให้เพื่อนซึ่งคือในเรื่องที่กำลังวิ่งหนีให้สู้ทั้งที่ตัวของพี่รมเองก็ถูกปืนจนแขนขวาห้อยร่องแรงพี่รมกัดฟันกรอดกระชากปืนพกออโตเมติกขนาด9 มม.ออกมากระชากลำใช้มือซ้ายจับด้ามเหนี่ยวไกโดยไม่ต้องเล็งเปรี้ยงแม่นเหมือนผีจับยัดเสียงปืนซ้ายในมือพี่รม กระสุนขนาด9 มม.พุ่งเข้าเจาะคอหอยไอ้วายร้ายที่กำลังยืนส่ายปากกระบอกปืน M16 เหมือนในหนังอยู่ในขณะนั้นล้มกลิ้งลงอย่างไม่เป็นท่า ไม่ตายก็คงเลี้ยงไม่โต เฮ้ยพวกเราถูกยิงเอามันให้ตาย มันสั่งการเฉียบขาดเป็นจังหวะเดียวกับที่เรืองวิ่งโผล่พรวดเข้าหาจุดชาร์จของกลุ่มมือปืนซึ่งแอบอยู่ห่างกัน2จุด เปรี้ยง เสียงปืนระรัวขึ้นพร้อมกับร่างของเรืองร้องอย่างเจ็บปวดก่อนจะล้มกลิ้งลงกับถนนลูกรังแน่นิ่งพี่รมยังคงยิงต่อสู้ปักหลักอยู่ในที่กำบัง ริมถนนในป่าหญ้าคาแห่งนั้นไม่ยอมออกไปเป็นเป้าให้พวกมันถล่มด้วยปืนสงครามเสียงปืนสงบลงเมื่อมีรถบรรทุกเอาคนงานแล่นผ่านมาตามเส้นทางสายนั้นพอดี พี่รมโซซัดโซเซออกไปยืนโบกมือขอความช่วยเหลือจากคนงาน แล้วเรื่องก็ถึงตำรวจในเวลาต่อจากนั้นอีกเกือบครึ่งชั่วโมงต่อมา ร้อยตำรวจเอกมานะสิทธิบุตรร้อยเวรสภ.บ้านค่ายจังหวัดระยอง ได้รับแจ้งเหตุเมื่อเวลา 17 นาฬิกา ของวันที่ 24 ตุลาคม 2529 เมื่อร้อยตำรวจเอกมานะ นำกำลังไปถึงที่เกิดเหตุบนถนนลูกรังสายข้าวต้มมัดคลองน้ำแดงก็ได้พบกับสภาพการถล่มล้างกันอย่างดุเดือดมันไม่ใช่การยิงถล่มกันแบบธรรมดาคนร้ายใช้อาวุธสงครามเรื่องจะต้องยาวแน่อย่างไม่ต้องสงสัยเพื่อความปลอดภัยรอบคอบ ร้อยเวรหนุ่มใหญ่จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบโดยด่วน ครู่ต่อมา กำลังตำรวจโดยการนำของพันตำรวจเอกวิทูลสิริภาคผู้กำกับการจังหวัดระยองพันตำรวจโทแสงชัยมุสิเกต พันตำรวจโทชัยนรงค์ว่องชิงชัยพันตำรวจโทเดชาธาตุเปี่ยมสง่าสารวัตรใหญ่บ้านค่าย พันตำรวจโทอรุณ วิรีรัตน์สารวัตรสอบสวน พันตำรวจตรีอนบ อินทโชติสารวัตรปราบปราม นายทวี ไทยศรีวิชัยนายอำเภอบ้านค่าย พร้อมด้วยตำรวจฝีมือดีตามธรรมเนียม ได้ร่วมกันออกไปสอบสวนที่เกิดเหตุ ไทยมุงซึ่งเป็นคนงานไร่แน่นเต็มถนน รถจี๊ปวิลลี่สีดำ หมายเลขทะเบียนป้ายแดงกไก่ 0958 จอดตะแคงอยู่ไหลถนนในป่าหญ้าคาศพคนตายอยู่หน้ารถสองศพ คนแรกคือกำนันแต้ม หรือนายอนุสิทธิ์ กำนันหนุ่มคนดังวัย 33 ของตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนสงครามพลุนไปทั้งร่าง นอนตายฟุบคาพวงมาลัยหน้ารถ คนนั่งคู่กันอยู่หน้ารถคือนายติน หรือนายฉลวย เพื่อนสีแหงวัย 30 ปีเศษของกำนันแต้ม เป็นราษฎรในตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ถูกกระสุนปืนชนิดเดียวกัน อีกศพนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนลูกรัง ชื่อในเรื่องอายุ 27 ปี เป็นราษฎรในตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองเช่นเดียวกัน ในเรื่องถูกยิงด้วยปืนสงครามนานาชนิด ร่างพรุนเสียชีวิตคาที่ โดยไม่ต้องสั่งเสียญาติมิตร ส่วนอีกคนบาดเจ็บสาหัส ถูกนำส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย ถูกอาวุธปืนสงครามยิงจนแขนห้อย ซึ่งมีชื่อว่านายโรม หรือนายพิรม อายุ 21 ปี เป็นราษฎรในตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เป็นอันว่าถูกถล่มตายด้วยอาวุธสงครามทั้งหมด 3 คน นั่นคือกำนันแต้ม หรือนายอนุสิทธิ์ และนายฉลวย หรือติน เพื่อนกำนันแต้ม พร้อมด้วยในเรื่อง บอดี้การ์ดประจำตัว นายพิรม บอดี้การ์ดที่ไปด้วยรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่ก็ถูกยิงเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด จึงเหลือพยานไว้ให้ตำรวจได้คลี่คลายขยายผลคดีต่อไป การตรวจค้นบริเวณที่เกิดเหตุ เพื่อหาหลักฐานดำเนินไปจนถึงมืดค่ำตลอดจนการจัดการศพคนตาย ทั้งหมดนำส่งสถาบันนิติเวชวิทยา กรมตำรวจ แล้วตำรวจก็วกกลับมาค้นหาร่องรอยที่เกิดเหตุอีกครั้ง รายงานการสอบสวนต่อมา นอกจากจะพบอาวุธปืนลูกซอง 5 นัดแบบพับฐาน พร้อมด้วยปืนพกรีวอลเวอร์ขนาด.38 ของทางฝ่ายคนตายแล้ว ตำรวจยังได้พบกับอาวุธปืนสงคราม และกระสุน อันมีปืน M16 2 กระบอก พร้อมด้วยกระสุน 4 แม็ก รวม 80 นัดยังไม่ได้ยิง ส่วนปลอกที่ยิงไปแล้ว ตำรวจเก็บปลอก M16 ได้รวม 26 ปลอก ปืนอาก้าอีก 1 กระบอก พร้อมด้วยกระสุน 2 แม็ก รวม 45 นัด ปลอกเก็บได้ในที่เกิดเหตุ 3 ปลอก และในบริเวณเดียวกัน ตำรวจก็ได้พบกับเสื้อเกราะถูกยิงที่คอ และถูกถอดทิ้งไว้ จากเสื้อเกราะไปประมาณ 50 เมตร ก็มีศพคนตายนอนอยู่ ถูกกระสุนปืนขนาด 9 มม แม้จะไม่มีหลักฐานแสดงว่าคนตายอยู่ในบริเวณเดียวกัน อีกศพนี้เป็นใครมาจากไหน ก็พอจะเดาได้ว่าเป็นศพของคนร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ขณะเดียวกัน พลตำรวจโทจิตบุญยชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธร1พลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธร2พันตำรวจเอกโสพลสวิคามินรองผู้บังคับการตำรวจภูธร2ได้มาร่วมในการสอบสวนด้วย ข่าวการเสียชีวิตของกำนันแต้มกำนันคนดังแห่งตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ซึ่งถูกมือปืนถล่มตายพร้อมด้วยลูกน้องรวม3ศพมันได้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สนใจของประชาชนทั้งหลายในภาคตะวันออก กำนันแต้ม นอกจากจะเป็นกำนันหนุ่มคนดังที่ทำงานจริงจังแล้วยังมีฐานะอยู่ในระดับเศรษฐีของภาคตะวันออกมีกิจการค้าหลายอย่างอาทิเช่นเป็นเจ้าของตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองมีกิจการสวนยาง มีธุรกิจรับซื้อพืชผลจากชาวไร่ แม้กระทั่งการรับเหมางานก่อสร้างเป็นที่รู้จักยำเกรงของผู้คนทั่วไปในภาคตะวันออกถ้าจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อก็คงไม่ผิด เพราะธุรกิจและความยิ่งใหญ่ของเขานั่นเองตำรวจได้สอบสวนนายพิรมที่รอดตาย และนางพันนีภรรยาของกำนันแต้มแต่ก็ไม่ได้อะไรมากไปกว่าความหวาดกลัวของฝ่ายเจ้าทุกข์ดังนั้นพลตำรวจโทจิตบุญยชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธร1จึงได้สั่งการให้พลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธร2ซึ่งพลตำรวจตรีราชศักดิ์ได้มอบคดีนี้ให้เป็นหน้าที่ของพันตำรวจเอกโสพลสวิคามิน รองผู้บังคับการตำรวจภูธร2นายตำรวจมือปราบพระการผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเพิ่งจะถูกคำสั่งกรมให้ย้ายมารับตำแหน่งในพื้นที่เขตภาคตะวันออกเพื่อปราบปรามกวาดล้างอิทธิพลทั้งหลาย ซึ่งเป็นข่าวฮือฮากันอยู่ในขณะนี้ ทางด้านพันตำรวจเอกอรุณวิริรัตน์สารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี ได้เปิดเผยว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่ผู้คนให้ความสนใจมากผมเปิดเผยอะไรตอนนี้ยังไม่ได้ เพราะยังไม่สอบพยานจึงขอเล่าถึงเหตุกำนันแต้มกับพวก4คนจะไปดูสวนยางที่คลองน้ำแดงซึ่งมีอยู่ประมาณ 600-700 ไร่ สอบแล้วว่าทางเส้นนั้นไม่เคยไป รถจี๊ปเที่ยวไปก็เพิ่งจะใช้งานเป็นครั้งแรกรถใหม่ป้ายแดงประมูลมาได้เพื่อนที่ไปด้วยกันก็มีนายตินหรือฉลวยนั่งคู่หน้ากับกำนันแต้มคนขับส่วนในเรื่องกับนายพิรมนั่งข้างหลัง สารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี เล่าถึงนาทีระทึกใจต่อไปว่าที่เกิดเหตุเป็นเนินเขาบริเวณนั้นเป็นป่าหญ้าและไร่มันพอรถวิ่งจะขึ้นเนินปลดเกียร์ต่ำ ก็โดนรุมสแตมเลยกลุ่มคนร้ายอยู่บนเนินพอถูกถล่ม รถจี๊ปก็สไลด์กลับพอสไลด์กลับลงมาจากเนิน ก็เข้าจุดที่2ถูกถล่มยับกำนันแต้มกับนายฉลวยตายคาที่ส่วนในเรืองกับนายพิรม กระโดดลงมาจากรถในเรื่องเคราะห์ร้าย ดันวิ่งหนีเข้าจุดที่คนร้ายเตรียมชาร์จและถูกสแตมป์เละส่วนนายพิรมถูกปืนเข้าแขนขวาก็วิ่งลงหลบกับขอบทางเอาปืนมายิงสู้ด้วยมือซ้าย ไปถูกคนร้ายตายทั้งที่มันก็สวมเสื้อเกราะพอดีช่วงนั้นมีรถบรรทุกคนงานมา คนร้ายจึงหนีพันตำรวจโทอรุณวิริรัตน์ได้เปิดเผยถึงสาเหตุการตายอีกว่าคนร้ายที่ถูกยิงตายสวมเสื้อเกราะลักษณะเตรียมชาร์จเต็มที่ เป้าหมายสังหารคือกำนันแต้มสาเหตุนั้น พันตำรวจโทแสงชัยมุสิเกตรองผู้กำกับการจังหวัดระยองท่านก็ทราบเรื่องนี้ดีผมว่ามันเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์ในเรื่องพืชไร่หรือไม่ก็อาจจะเป็นการขัดแย้ง กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เดียวกัน อย่าให้ผมพูดดีกว่า นายจะว่าเอาครับ และจากการเปิดเผยของพันตำรวจเอกโสพล รองผู้การมือปราบพระการ ผู้รับผิดชอบการปราบปรามอาชญากรรมในภาคตะวันออกพอจะสรุปได้ความว่าผมเช็คแล้วมือปืนที่ถูกยิงตายเป็นคนลำปาง มีคดีติดตัวอยู่หลายคดีส่วนเพื่อนๆผมก็รู้ตัวหมดแล้ว เป็นคนมาจากที่อื่น มีคนในพื้นที่ผสมบ้าง เข้าใจว่าจะมีประมาณไม่เกิน5คนซึ่งพวกมันวางกำลังเอาไว้2จุดกะไม่ให้รอดชีวิตเลยผมมีแผ่นดิสเกตสำหรับทำประวัติพวกมือปืนเอาไว้ใส่ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์แผ่นดิสเกตมันจะระบุออกมาทางจอคอมพิวเตอร์เลยว่าคนร้ายลักษณะรูปพรรณบ้านช่องตลอดทั้งเคยต้องคดีอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าคดีนี้ มือปืนมาจากที่อื่นส่วนอาวุธคนในพื้นที่เป็นฝ่ายจัดหาให้ทำงานเรื่องมือปืนผมมั่นใจว่าจะต้องจับได้แน่นอนส่วนสาเหตุผมไม่แน่ใจนะมันมีหลายเรื่องด้วยกันกำนันแต้มเป็นคนไม่ลงใครมีศัตรูเยอะประเด็นที่หนึ่งที่ผมติดใจคือเรื่องตัดราคาพืชผลและมีเรื่องเรือดูดทราย ทำให้ตลิ่งพังผมไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นเรื่องรับเหมาเรือดูดทรายสัมปทานกับกรมชลด้วยหรือเปล่า แล้วก็เคยมีเรื่องขัดแย้งกับกำนันทางอำเภอแกลงแต่ก็เป็นเรื่องขาดผลประโยชน์นั่นแหละแต่ดูการลงทุนจ้างมือปืนระดับนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นงานใหญ่ผมจะตามคดีนี้ให้ได้เชื่อว่าจะต้องรู้ผลในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนมือปราบพระการ พันตำรวจเอกโสพลสวิคามิน รองผู้บังคับการตำรวจภูธร2หรือฉายาหนึ่งคือ มือปราบมือปืนผู้มีผลงานโด่งดังได้ยืนยันอย่างหนักแน่น ครับนี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ